<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม P.T.Q อยู่กันในเกม อุลตร้าแมน Legend of Heroes ครับ ก็นะ ผมหายไปจากเกมนี้ซะนานเลย โอ้ย ลืมลดเสียง ลืมตั้งค่า เดี๋ยวขอหยุดแป๊บครับ โอเคครับ ก็หายไปงานก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็นั่นแหละ ก็รู้ๆกันอยู่ คิดว่ารู้แหละนะ โอ้ จอมืดเฮ้ ผมไม่ได้เตรียมพร้อมเลย ประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนผมได้เห็นคนส่งคอมเมนต์บางคอมเมนต์มา ผมก็เลยมาอัด จริงๆ 3 ชั่วโมงก่อนก็เถอะแต่ผมลืมเปิดแจ้งเตือนตั้งแต่ผมอัดคลิปคราวที่แล้วนะครับ มันก็เลยปิดไปจนถึงตอนนี้ <coughs> แล้วผมก็เพิ่งมาเห็นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ผมก็เลยมาอัดนับจากเวลาปัจจุบันนะครับ โอเค หายไปนานมากเลยครับ ไม่ได้เข้าเกมเลยด้วย พูดไม่ถูกคือไม่ได้เข้าเกมเลยดีกว่า ไม่ได้แค่หยุดอัดคลิปอะหยุดเล่นเกมนี้ไปด้วยดิสิ แต่ยังไม่ได้ลบนะ เพราะผมยังไม่ได้บันทึกหรืออะไร ผมแทบจะลืมระบบไปหมดแล้วนะเนี่ย ไม่จำได้ว่าคลิปที่แล้วเหมือนผมพยายาม ไม่รู้สินะ ผมเคยบอกว่าผมจะซื้อใช่ไหมเมื่อถึงเวลา ซึ่งผมก็ซื้อไว้นานแต่ผมยังไม่ได้ทำ quest เนี่ย เดี๋ยวนะ มันก็เลยอยู่ระดับต่ำมากเลย จริงๆซื้อมานานแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำ quest เลยไง ผ่านด่านคุกจักรวาล5 ครั้ง ก็ยังมาทำ quest กันสักหน่อย ว้าว แม่มาดูโฆษณากันสักหน่อยไหมครับ เอาขาม ยังอัดอยู่ไหมเนี่ย ผมว่าจะอัดแนวนอนนะครับเนี่ย ค้างเลย เอาให้ได้อย่างนี้สิครับเนี่ย โอเค อัดอยู่ เล่นด่านไหนดีนะ โกโมล่าคราวก่อนผมเล่นเจอของระดับสีทองผมก็เลยไม่ได้เข้าเล่นเลยไม่ได้ทำ quest ผมเลยทิ้ง quest ไว้พักหนึ่งอ่ะ โอ้ชุดหลักเลยเนี่ย มี legend ในชุดหลักชัวร์ legend ผมไม่ได้อัพเลยนะครับที่ผมไม่ได้เข้าเล่น ผมว่าถ้าผมใช้กับอีกเครื่องนี้ผมไม่ค่อยได้แตะแล้วครับ ส่วนใหญ่ผมไม่อยู่กับอีกเครื่องนึงซึ่งอีกเครื่องนึงผมก็ นั่นแหละครับ เริ่มเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆก็มาเริ่มกันเลยแบบไม่ต้องมีปี่มีขลุ่ยไม่ต้องอะไรกันแล้วนะครับ จริงๆผมก็จำไม่ได้แล้วครับคลิปที่แล้วผมลงอะไรไป จริงๆจำไม่ได้มันว่าผมอะไรไปบ้างแล้วด้วย ลืมมันจำมันแล้วกันโอ้นี่ผมเปิดโหมด auto อยู่นี่ ก็ ผมเพิ่งสังเกตว่าผมปล่อยโหมด auto ไว้เนี่ย สงสัยคราวก่อนผมเล่นเปิด auto ทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วมั้งครับเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเป็น2 เดือนแล้วมั้งครับหรือว่าเดือนเดียว ตั้งแต่คลิปล่าสุดคลิปนู้นก็คือผมไม่ได้เข้าเลย ไอ้เข้าก็แค่เข้ามาเติมไอ้อุลตร้าแมน เอาละครับโอ้โหผมไม่ได้แค่หยุดเล่นเกมนะผมก็หยุดดูอุลตร้าแมนด้วยเช่นกัน ผมดูล่าสุดก็แค่อุลตร้ากาแล็กซี่ โอ้ใช่ใช่ ผมหยุดดูตั้งแต่ทิกเกอร์แล้วล่ะครับเอาจริงๆ ทิกเกอร์ผมไม่ได้ดูนะ ผมดูไปแค่10 ตอนมั้งแล้วผมก็ไม่ได้ดูเลย จบแล้วด้วยนะถ้าจะไม่ผิด ผมจำตอนจบไม่ได้นะ จริงๆผมก็หยุดดูไปนานมากเลยอ่ะก็คือกะว่าจะรออุลตร้ากาแล็กซี่ไฟอ่ะ ภาคนู้นเลยแหละครับ เนี่ยปล่อยให้มันเล่นอัตโนมัติผมก็พูดผมไป จริงๆแค่อุลตร้าแมนเอ็กอย่างเดียวก็สู้ ไหวแล้วแค่ระดับ40เองแล้วดูสิครับอุลตร้าแมน X ผมนี่ระดับ52โอ้สบายเอารีเจนมาใช้บ้างครับอ้าวโอ้โหไว ก็นะ ผมรออุลตร้ากาแล็กซี่ไฟอยู่นะครับนี่ไง ก็คือกะว่าจะกลับไปดูเมื่อมาจนจบแล้วนะช่วงนี้ผมก็ดูอนิเมะก็อ่านมังงะไปแหละอนิเมะผมก็หยุดดูไปนานมากเหมือนกันจนผมเพิ่งเริ่มกลับมาดูหลังจาก ที่ไม่ได้ดูอุลตร้าแมนนะผมก็ไปอ่านมังงะแล้วก็เริ่มกลับมาดูอนิเมะ ก็เหมือนกับว่าแบบเวลามันมีน้อยแล้วมันทำแบบ นี่กันไม่ได้คือผมดูอุลตร้าแมนไปแล้วก็ดูอนิเมะไปมันไม่ได้ไง เลยมันผมก็มีอย่างอื่นต้องทำด้วยผมก็เลยไม่ค่อยใจนี่เท่าไหร่ พอว่างปุ๊บผมก็จะดูอนิเมะเลย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา อัดได้ลงได้ไม่มีปัญหาช่วงนี้ผมกะว่าจะกลับมา ไม่ได้ครับไม่ได้ ผมจะเริ่มกลับมาอัดมันไม่ได้มันได้สิได้ ผมจะเริ่มอัดแบบยาวๆนะครับเหมือนคราวก่อนอ่ะเหมือนตอนเริ่มแรกที่ผมเริ่มลงอุลตร้าแมนเนี่ยอันนั้นผมอัดได้รัวๆเพราะว่าผมมีเวลายาว ช่วงนั้นมันช่วงที่พอดีของการปิดเทอมแล้วผมก็เริ่มลงน้อยลงน้อยลง ได้แหละครับแต่ถึงมันจะยังไม่จบก็เถอะนะ ก็นะวันนี้มัน ผมยังไม่ปิดเทอมเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย ทุกอย่างมันก็ยังไม่จบ แต่ผมก็ยังพอมีเวลาลงได้อยู่นะ คิดว่าได้แหละ จะลงอีกคลิปพรุ่งนี้ผม พรุ่งนี้มีสอบเยอะด้วย วันนี้ไม่มี แถมวันตอนวันอังคารเองก็มี แต่ผมทำอย่างอื่นนะสิครับ ได้ ช่วงวันอาทิตย์ผมไม่ได้ วันจันทร์ได้แน่ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นวันจันทร์แล้วกันนะ ถ้าผมไม่เกิดอาการเบลอๆลืมๆนะ ช่วงนี้เกิดอาการเบลอบ่อย ใช่ ช่วงนี้ผมก็อยู่กับ PPSSPP นั่นแหละ ก็นะ ถึงช่วงนี้จะไปอยู่กับ Mask Rider กันเถอะ ไปโหลดมานะครับ แล้วก็เกมกันดั้มด้วย ถึงผมจะไม่ค่อยได้เข้าเล่นตอนช่วงกลางคืนซะมากกว่า รีเจนมา เนี่ย เปลี่ยนตีตัวอื่นเฉย อันตีโอ้ดูสิครับเนี่ย อันตีผมยังไม่ได้เลย มันเก็บยากอ่ะไอ้จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดผมทำตั้งแต่ตอนผมหยุดเล่นอ่ะ ผมได้ไปแล้วแหละ แต่ผมหยุดไปไง แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเลย โอ้โห โฆษณา ROV อีกแล้วอ่ะ ใครยังเล่นบ้างครับ ผมยังเล่นอยู่นะ แล้วแถมเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งมาเจอกับคิร่าโหดๆด้วย คิร่า อะ อัปเดตเหรอ เออทำไมมันมาอย่างนี้ ผม หวังว่ามันคงจะไม่ติดเข้าไปนะ กดปิดไม่ได้เหรอ เมื่อกี้เห็นอะไรบ้างครับ <laughs> นอกจากขึ้นอัปเดตนะ ช่วงนี้ผมก็เล่น RV ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอาเถอะ เล่นครบ5ครั้งเลยยังครับเนี่ย มาไล่ทำ quest โชว์ให้ดูเลย คือแบบไม่ได้เล่นนานน่ะ ผมอัดคลิปได้กี่นาทีแล้ว เวลาจำกัดด้วยอ่ะยิ่งในคอมที่อัดได้แค่10นาทีนะ โอ้ยลำบาก เพราะมันกะยาก พอ10นาทีปุ๊บมันตัด ก็นะ คนไม่มีตังค์ก็คงจะต้องทำอย่างนั้นแหละ นี่ผม100 บาทเนี่ยผมไปเสียไปตั้งแต่คราวนู้น แล้วเพิ่งมาเสียกับให้เกมที่เพิ่งจะปิดตัวไปเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ผมก็มันอยู่ในเก็บไว้งั้นแหละใน Steam จริงๆ Steam ก็มีคนใช้อยู่แค่2คนนั่นแหละ แต่ว่าอีกคนนึงเขาคงไม่เล่น Jump Force หรอกมั้ง เอาพูดเกมชื่อเกมเฉย คงไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้นมั้ง ใช้แค่ระดับ A นี่ ก็เปลี่ยนตัวอื่นมั้ง ช่วงนี้ผมใช้แต่ตัวซ้ำๆอะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนี่นาแล้วจะบอกใช้ตัวซ้ำได้ยังไง อ๋อ ล็อบ ผมนั้นไปจำกับ นั่นเถอะครับ ผมก็ลืมเกือบ ผมจะลืม skill ไปเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ย ลองทดลองเล่นหน่อยไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มัน เฮ้ย ล็อบ จะให้ผมแปลเป็นอังกฤษไหมครับจักรวาลสีทองเนี่ย หรือจะแปลกันเอง แต่จริงๆมันคงอ่านเนี่ยผมไม่ได้ดู อุลตร้าแมนรูปลอสโซ่ผมไม่ได้ดูนะครับ เอ๊ะมันมานานหรือยังเนี่ยผมจำไม่ได้เฮ้ เข้าก่อนผมกดเข้ามามันมีหรือเปล่า แต่ผมเคยทดลองใน ไอเกมของฉบับของจีนมาแล้วนะครับผมเคยลองทดลองมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ผมแค่ไม่ได้อัดคลิปแค่นั้นแหละ ไหนดูอีกรอบสิ คลิก โอ้โห วิบวับวิบวับ หลากสี ทำไมเห็นแล้วมัน ช่างเถอะ หลากสี โอ้ย ช่วงนี้หูผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเอ้ยผมไม่ได้สังเกตตอนต่อยปกติ เอ้าแล้วผมกด skill ผมจะกด skill ทำไมเนี่ย กดไปแล้วรอบหนึ่งนี่นะ เป็นการดึงแล้วก็ปาสิครับเนี่ย ไหนลองต่อยปกติ โอ้ ถ้าเตะปิดนะครับเนี่ย โอ้วิวับเหมือน โอ้เมื่อกี้มันเห็นแสงเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้เป็นการแบมือเหรอเมื่อกี้แบมือใช่ไหมเหมือนท่าของทีก้าแค่เป็นแบมือแบบคว่ำมือเป็นแบขึ้นเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คอีกรอบสิ เป็นการโอ้คล้ายของทีก้าแต่แค่เป็นการแบ ก็ผมไม่ได้ดูอุลตร้าแมนรูบลอสโซนี่นะ นี่อะไรปิดฉากคือตายเลยเหรอยิงคือตายเหรอทำไมมันถึงเป็นปกติมันก็ไม่น่าได้นี่นะ ในโหมดนี้มันก็ไม่น่าจะตายได้นะพวกตัวพวกเนี้ย ผมมาทดสอบผมก็ไม่เคยเห็นตายเลยนะ เนี่ยขนาดนี้มันยังไม่ตายเลยเนี่ย แต่ที่ท่าเนี้ยดูสิครับเนี่ย บึ้ม แล้วก็หายไปเลยใช่ไหมน่ะ หายไปเลยจริงๆด้วยเป็นผุยผงเหรอโอ้โหถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงนี่โหดเลยนะ โอ้โหถ้ามันเป็นอย่างนี้ในด่านจริงนี่คือโหดมากเลยนะคือสามารถปิดฉากบอสด้วยการโจมตีเดียวเนี่ย ผมไม่ได้สังเกตนะตัวนี้ลองใหม่สิเหมือนผมเคยลองผมไม่เคยแล้วล่ะ 2-3 รอบแล้วผมก็ลืมแล้ว เฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงนะ เฮ้ยถ้าเกิดมันใช้กับบอสน่าได้มันโกงเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันโจมตีเดียวแล้วคือดับ ปิดศัตรูให้หายไปได้เลยอะ เพราะมันโหมดในโหมดทดสอบมันคิวมันสังหารพวก มอนไม่ได้นะ แล้วของ regen เนี่ยขอลองของ regen หน่อยดิ ulti regen ผมไม่ได้ spark regen ใช่ไหม ผมกดอ่านรายละเอียดมันไม่ได้ ไหนขอลองหน่อยดิ spark regen spark regen ขนาด spark regen มันยังไม่ตายเลยนะทำไมของ กรุ๊ปอะ เปรี้ยงเดียวคือแบบขนาดมอนทดสอบมันยังต้องเกิดใหม่เลยอะ เฮ้ย ใครอัพกรุ๊ปเต็มแล้วมั่ง ไม่สิอัพกรุ๊ปเต็มแล้วมันก็ยังเป็นมัน มีแค่ตัวเนี้ยนี่กรุ๊ปอย่าบอกว่าอัพกรุ๊ปเต็ม มันได้ยังไงนะ โอ้ลงในด่านนี้เหรอ สงสัยน่าจะมีนานแต่ผมลืมแล้วนะมั้ง เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จักรวาลสีทอง หลอมรวม ผมไม่เคยสุ่มอ่ะผมเลยไม่ได้ ก็น่าพานาทุ่มกับภารกิจ จะเล่นผมเล่นด่านนั้นดีด่านนั้นก่อนดี ทำ quest ก่อนแล้วกัน ทำ quest ก่อนแล้วกันครับอย่างอื่นค่อยว่ากัน นี่ว่าผมตันเหรอ ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วเนี่ย เปลี่ยนดีไหมไม่เอาไว้งี้แหละคอสมอสอะตัวโปรดผมอะ อันนี้ตัวโปรดผมก็ X แหละแต่ว่าคอสมอสนี่คือรุ่นตัวแรกอะที่ผมชอบแล้วนะ เรียกเป็นรุ่นตัวแรกเลย ใช่ผมจะเปลี่ยนตัวละครสมองผมไม่ไปหมดแล้วไปเหมือนกับถ้าเกิดมันแปะ ถ้าเกิดมันแพ็คแบบเปลี่ยนเป็นทีมทีมทีมได้นี้มันก็จะดีมากเลยนะเนี่ย จะได้ไม่ต้องคอยกดเปลี่ยนตลอดเพราะบางทีผมก็ลืมว่าผมวางอะไรไว้ตรงไหนบ้าง ไม่นั่นแหละประมาณนั่นแหละบางทีผมจะเอาคอสมอสขึ้นนำ จริงๆคอสมอสผมก็ไม่เคยเอาขึ้นนำหรอกคอสมอสจะอยู่ช่วงหลังๆซะมากกว่า คอสมอสขึ้นนำทีไรนี่คือแบบลงแรงทีพูดไม่ออกเลยอะผมพูดไม่ออกนะไม่ใช่เขาพูดไม่ออก เหมือนแบบ skill แบบ full อะ full อะหมายถึงเขานะไม่ใช่เรา เอ้าผมจะปิดออกทำไมจะเอา regen เลย นี่เอาแค่พวกนี้แหละไปสู้กับพวกมอนง่ายๆซีโร่เอาซีโร่ไปสู้กับมอนง่ายๆโอ้พูดซะ ก็นะ อัพเวล ก็ถือเป็นการอัพเวลไปในตัว ถ้าเอา Legend ไปอัพเวลมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ เพราะ Legend มันเวลไม่ขึ้น <laughs> แต่ผมก็ไปเอาทิก้านะทิก้าผมใช้บ่อย มันคือตัวหลักผมเลยก็ได้ เมื่อก่อนนี้ผมเอาตัวหลักเป็นเมเบอูสเนี่ย ผมก็เลยแบบทิก้าแต่ทิก้าตอนนั้นสมัยนั้นมันแรงมาก แรงขนาดที่ว่าสมัย มันก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากหรอกนะ แต่แค่มันแรงไอ้ตรง ulti มันนี่แหละ เปรี้ยง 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 คือแบบปล่อยรัวๆแล้วลำแสงมันก็โดนง่ายกว่าตอนปกตินะ ผมถึงชอบเรียกลำแสงนั้นว่าลำแสงปิ้วปิ้วเพราะมันปิ้วแล้วมันปิ้วเล็กมาก ไอ้ปิ้วปิ้วนี่คือหมายถึงความเล็กของลำแสงนะ ปิ้วปิ้ว ยิงโคตรยาก ได้หน้าก็อีกตัวหนึ่ง แต่โชคดีที่ร่าง Miracle Type พี่แกเขายัง ขยายขึ้นเหมือนทีก้า เครียดเลย เครียดเลย ความจำผมนี่หายไปหมดเลย เฮ้ยโปเกมอนล่ะ Battle Land คืออะไรอะเฮ้ย โอ้โห เห็นแล้วมันสวยงามน่าโหลดจริงๆ แต่เครื่องเต็มแล้ว เสียใจด้วย เครื่องเต็มแล้ว แค่อัดคลิปนี่ก็อัดได้นะ สบายเพราะผมเก็บไว้ใน SD card ที่อัดอยู่เนี่ย แต่ปัญหาเลยนะ จริงๆ ตัวพวกนี้ผมก็ไปสู้กับพวกเลเวล 40 ได้นะ ขอแค่เลเวลไม่เกิน 5 ก็สู้ได้อะขอแค่เลเวลไม่เกิน 5 นะ ของตัวละครทั้งหมดที่ผมมี สบายอยู่แล้ว จะเล่นด่านครบไหมเนี่ยไม่ใช่จะเล่นจนไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย หรือผมอ่าน quest ผิดอะช่วงนี้ตาผมลายๆอยู่ด้วยทำข้อสอบนี่คือแบบมัวไปหมดอะ ไม่ใช่สายตาสั้นนะ แค่ตาลายเฉยๆตัวอักษรมันเยอะเนี่ย แล้วผมต้องมองจอ เมื่อก่อนนี่ผมชอบเล่นเล่นด้วยมือตัวเองมากกว่านะ มันง่ายกว่า แต่ไว้สำหรับตอนเอาจริงแล้วกัน ตอนเอาจริงก็คือกับพวกมอนยากๆอย่าง พูดถึงมอนยากผมก็ไปทำ quest นั่นดีกว่า ใช่ใช่ใช่ ออฟอะออฟผมก็ยังอัพไม่เสร็จเลย ผมซื้อ เครียดเลยลืมชื่อ ผมนี่เครียดเลยลำแสงผมก็ลืมเมื่อก่อนนึกผมจำลำแสงของทีก้าได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว ใช่ใช่ใช่ ลืมหมดแล้วอ่ะ ผมจำลำแสงของใครได้บ้างนะเนี่ย นอกจากลำแสง original เนี่ย สเปเซียมันจำได้แค่นี้ แล้วก็ร่างฟอร์มต่างๆของทีก้า ไกอานี้ก็จำง่ายๆไกอา V2 แต่จำร่างสุดยอดไม่ได้เฮ้ย ผมลืมหมดแล้วเมื่อก่อนนี้ผมดูอุลตร้าแมนเป็นไอ้นี่เลยนะ โอ้ไม่ต้องให้ถึงอุลตร้าแมนคนอื่นนะแค่คอสมอสอย่างเดียวก็สู้สบาย ยังไม่ได้คืนชีพเมื่อผมจำได้ว่าผมเคยลงแล้ว skill คืนชีพคอสมอสหายแต่มันก็ยังคืนชีพให้นะแค่ตายที่คืนข้างมันหาย ROV ก็โฆษณาแนวนอนก็ได้นี่หว่าทำไมโฆษณาแนวตั้งเนี่ยมันทำให้ คนดูแล้วผมเวียนหัว ที่ต้องพลิกไปพลิกมา จริงๆมันก็แนวนอนตลอดแหละผมตั้งให้มันเป็นแนวนอนตลอด เพราะถ้าเกิดมันเป็นแนวตั้งขึ้นมานี่คือแบบคลิปเละ เขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วต้องแก้ไข ก็แก้ไขแบบนี้แหละล็อกมันเอาเอ้ย อย่าบอกนะว่าผมลืมล็อกนะ ไม่ก็ตอนนี้ผมกำลังถ่ายแบบแนวตั้งอยู่ใช่ไหม มันจะเห็นแนวนอนแบบตัวเล็กๆอ่ะ อัพเสร็จหรือยังเนี่ย ผมทำเยอะนะ ไอ้ที่พูดไม่ใช่อะไรผมจะเล่นด่านนี้ต่อ ผมเลื่อนยกระดับโอ้ยสำเร็จอะ อัพดาวบลูถึงสะ โอ้มีอัพดาวของบลูด้วยแล้วผมมีบลูตัวเดียวผมไม่มีเลส งานเลยครับเนี่ย ได้ดูดิบลูผมอะมีอยู่แค่ตัวมีอยู่แค่เนี้ยยังไม่ถึง3ดาวเลย มันจะเลื่อนขั้นได้ยังไง ตัวเลื่อนขั้นก็ โอเคผมว่าผมต้องจบคลิปแล้วล่ะครับ เอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายต่อผมอาจจะลงช่วงเย็นนะ เดี๋ยวค่อยอัดคลิปอีกทีวันจันทร์ไม่ก็วันพรุ่งนี้